สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ ก็พาเพื่อนมาชมความงามของ กล้วยไม้ กล้วยไม้ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนมาชมสวน เป็นกล้วยไม้เนาะที่ พี่สิริได้ เอากลับเข้ามาไว้ใน ที่เดิมเนาะเมื่อก่อนเขาก็อยู่ตรงนี้แหละแต่เราก็ได้คิดว่ามันไม่ออกดอกก็เอาไปออกไปไว้กลางแจ้งเนาะมันก็แดดจัด พอแดดจัดก็ เกือบตาย ใบเหี่ยวแห้งหมดเลย ก็กลับมาไว้ในร่มที่เดิม เนี่ยเห็นไหมคะ งามแล้วค่ะ งามแล้วนะจ๊ะ เรียงรายระดับสวยงาม นะ ก็แตกหน่อนะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วก็ สำหรับหนวดฤาษีก็ เลี้ยงไปมาก็ยังไม่รู้นะคะตอนนี้ก็คือ พอจะได้แตกก็มีแตกใบเนาะเรียกแตกใบออกมาใหม่ นะแตกใบออกมาใหม่ก็ ดูเหมือนจะงามแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นี่ให้เพื่อนๆดูเนาะ หนวดฤาษี ที่พี่สิริเอามา ดูแลนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์ เท่าไหร่นะ แต่พี่สิริก็จะเลี้ยงไปก่อนเนาะเลี้ยงไปก่อนจะเป็นยังไงก็ให้เพื่อนมาดู กล้วยไม้เนาะแตกหน่อ นี่หน่ออันนี้ออกมาใหม่ อันนี้ก็ ออกเนี่ย สองหน่อฝนกำลังจะตกเพื่อนๆนี่ก็แตกสองหน่อ ในนี้ก็มี หลายหน่อในนี้กระถางใหญ่ เนี่ยกระถางใหญ่ นะ ก็หวังว่า มีหน่อเยอะก็จะออกดอกเนาะ หวังไว้นะคะหวังไว้ว่าจะออกดอกให้เราได้ ชื่นชมนะเลี้ยงกล้วยไม้ไม่ธรรมดา ก็ออก หน่องามมากนะเพื่อนๆนี่ออกมาอีกหน่อนึง นะ สวยงาม อันนี้ยิ่งออกเยอะเลย นะพอกลับเข้ามาออกมาเยอะเลยดูเพื่อน หนอนนี่ยังสวยอันนี้ก็ออกมาใหม่ อันนี้ออกมาใหม่ ยังใหญ่ แสดงว่าเขาสมบูรณ์ดีเพื่อนนะ สมบูรณ์ ได้ รับ ได้ธาตุสารอาหารดีมากนะแล้วก็อากาศตรงนี้ก็น่าจะดีด้วยนะเพราะว่าพอเข้ามาในร่มเนี่ยมีการแตกรากแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย แตกรากออกมา แล้วนี่รากที่เขาชำรุดหักไปก็แตกงอกออกมา เนี่ยแตกงอกออกมาใหม่ ก็ ส่งผลให้รับรู้ว่า อากาศตรงนี้ดีเนี่ยแตกใบออกมาใหม่ อากาศตรงนี้ดีนะตอนอันนี้ก็แตก รากนะมีรากออกมาใหม่ มีรากมีหน่อขึ้นมานะ ก็ถือว่าตรงนี้มีความน่าจะมุมนี้สมบูรณ์ มีความสมบูรณ์ทั้งแร่ธาตุอาหารแล้วก็อากาศมันอยู่ที่อากาศด้วยนะคะกล้วยไม้เนี่ย นะ ถ้าอากาศดี นะอากาศดีเขาก็จะเติบโต แตกหน่อออกรากนะแตกหน่อออกราก ออกดอกนะ จะต้องมีหน่อเยอะรากเยอะแล้วจะถึงจะออกดอกนะคะเพื่อนกล้วยไม้ ค่อนข้างที่จะดูแลยากมากพอสมควร แต่ก็ ไม่ได้ยาก ถ้าเรารักที่จะปลูกเนาะก็ไม่ได้ยากถ้าเรารักที่จะปลูก ก็เหมือนเพาะปลูกผักนะ ทุกวันนี้พี่สิริก็ ยังไม่หมดความพยายามนะคะ ก็จะปลูกจนกว่าจะได้กินคะน้าที่เพาะจากเมล็ดนะคะเพื่อนทุกวันนี้เราได้กินคะน้าที่มาจากต้นตัดกิ่งปักชำควบแน่นนะคะเพื่อน ไม่ได้กินคะน้าจาก เพาะเมล็ดนะเพาะเมล็ดเนี่ยเราได้กินคะน้ายังไม่ถึง10ต้นเลยค่ะเพื่อนยังไม่ถึง10ต้นเลย แต่ที่เราตัดกิ่งมาทำการปักชำควบแน่นเราได้กิน เยอะมากตัดได้ทีแบบโอ้โห ทำได้เป็นกำมังอะ ทำได้เป็นกำมัง แต่ว่าเพาะเมล็ดเรา นะเดี๋ยวเราต้อง ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปหาเมล็ดพันธุ์ ที่มันสมบูรณ์จริงๆนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะย้ายไปปลูกไว้ในวงล้อมีการเตรียมวงล้อเตรียมปุ๋ยนะ หมักดินหมักปุ๋ยแล้วนะก็เดี๋ยวจะต้อง คือขั้นตอน การปฏิบัติการต่อไปนะคะเพื่อนแต่วันนี้พาเพื่อนมาชมกล้วยไม้ก่อนนะคะ กล้วยไม้เนาะเป็นการพัฒนาที่พี่สิริก็ชื่นใจนะคะเพื่อนนะคน คนที่เข้ามาชมเนี่ย คือบางคนอาจจะไม่เห็นได้สาระอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นความชื่นใจนะ คนที่รักการปลูกหรือคนที่ชอบปลูกเนี่ย พอปลูกแล้วนะคะ พืชพันธุ์เราออกดอกออกลูกเนี่ยเราชื่นใจ เราชื่นใจเหมือนกับเราได้ทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้ก็พาเพื่อนมาชมกล้วยไม้นะ ชมกล้วยไม้ความสมบูรณ์นะ ความสมบูรณ์ นะ เดี๋ยวก็จะได้ชื่นชมดอกเนาะ ชื่นชมดอก เพราะว่าวันนี้ก็พามาดูเพียงแค่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในการแตก นะ แตกหน่อออกราก นะ แต่ยังไม่ออกดอกนะ แตกหน่อออกรากเยอะนะคะ เนี่ยกล้วยไม้นะจ๊ะ พี่สิริก็พามาชื่นชมนะคะ สั้นๆง่ายๆนะ ก็ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะ ก็พา ชมสวนนะคะ พาเลาะไป นะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็น ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นต้นกวนอิมเนาะ พามาชมต้นไม้นะคะ วันนี้นะ เพื่อนก็ ยังอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ ก็ พอดีมันงามก็อยากจะโชว์ อยากจะให้ชมโฉมนะ อันนี้เป็นกวนอิม กวนอิมด่างเนาะ กวนอิมด่าง ก็ งาม กำลังงาม กำลังงามนะคะ ก็มาแชร์ ให้เพื่อนรับชม ก็อันนี้ก็เป็นกวนอิมเหมือนกัน อันนี้ก็กวนอิมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นกวนอิมที่สีเขียวนะคะเพื่อน สีเขียวแบบนี้ ก็ปลูกไว้นะคะ เอาไว้ขึ้นหิ้งบูชาพระเพื่อนๆนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้มีความรู้เยอะเนาะ พอดีเห็นว่า เป็นส่วนมากแล้วเวลาเราไปไหว้เจ้านะ ไปไหว้เจ้าไหว้พระนะคะ ก็จะมีต้นกวนอิมอันนี้แหละนะคะ เราไปที่ศาลเจ้าวัดจีน เขาจะให้เป็น ดอกไม้กับไม้มงคลอันนี้นะคะ เราก็คิดว่ามันสวยงามดี เราก็เลยเอามาปลูกนะ สวยนะคะเพื่อน สวยไหม มีความแตกต่าง ความสวยก็ต่างกันนะคะ แตกต่างความงาม ความงามที่แตกต่าง อันนี้รอให้ แตกกอ รอให้แตกกอ เดี๋ยวจะต้อง เอาดินต้องเพิ่มดิน ต้องเพิ่มดินเพิ่มปุ๋ย เพราะว่า เขามีต้นเวลามีต้นใหม่ขึ้น ต้นใหม่ขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะ ต้อง เพิ่มปุ๋ยเพิ่มอาหาร ต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอาหารให้เขา จะได้แตกเยอะๆไม่งั้นจะแตกหน่อน้อย ตอนนี้ก็แตกยากนะแตกยากเหมือนกัน ตัวด่าง แตกยาก พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้นะคะวันนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะเพื่อน นะ พามาชม ต้นไม้พันไม้นะคะ อันนี้เป็นมะม่วงที่เพาะจากเมล็ดนะคะเพื่อน นี่ ต้นเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะจากเมล็ดนะ แล้วก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะเพื่อนจะแข็งแรงนะ เนี่ยดูต้นสิ ดูลำต้น ลำต้นแข็งแรงนะเพื่อนเนี่ย แข็งแรง เนี่ยพร้อมที่จะไปลงปลูก อันเนี้ยพร้อมที่จะไป ลงดินละ อันนี้จะไปที่บ้านสวน เอาไปลงดินที่บ้านสวน อันนี้เขียวเสวย นี่เพาะจากเมล็ด เพาะจากเมล็ดนะเพื่อนๆนี่ระยะเวลาก็ ปีกว่าจะ2 ปีแล้ว ก็งาม นี่ลงดินได้สบาย เนี่ยลงดินได้สบาย รอด นะ รอดแน่นอนนะคะอย่างเงี้ยรอดแน่นอน ถ้าไม่โดนปลวกซะก่อนนะคะเพื่อน รอดแน่นอน โอ้โห ถ้าทางน้ำจะท่วมเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ฟ้าร้องดังมาก อันนี้เป็นโสมเพื่อน ตัดกิ่งปักชำนะคะ นี่ เมื่อวานตัดไป ตัดยอด ตัดเอายอดไปแกงเลียง นี่ก็เลยเอากิ่ง ปักชำไว้ ติดง่ายค่ะเพื่อน ติดง่าย ตัดกิ่งปักชำได้นะคะ ติดง่ายๆนะคะ ต้นโสม โสมไทยเรานี่แหละเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้จากเมล็ด ที่วันนั้นพี่สิริเอาให้ดูเนาะ เพาะจากเมล็ด เป็นโสมไทย เอากิ่งปักชำไว้นะคะเพื่อนเนี่ย ไว้ในกระถางที่มีต้นบวบงูนี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะรื้อบวบงูลง แล้วก็เอา กระถางนี้มาปักชำต้นโสม นะ ต้นโสม ตัดกิ่งปักชำ ไว้ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากนะ เขาก็ติดเลย นะ ติดเลย ประมาณ 3-4 วัน รากก็งอกออกมานะ รากก็งอกเลย ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยาก ใช้เวลาปัก แค่ไม่ ต้นพันธุ์เนี่ยเรามี ยอดอย่างนี้นะเพื่อน ยอดเนี้ย เนี่ย เมื่อวานก็เอายอดแบบนี้นะไปแกงเลียงเนี่ย กินได้เลย เนี่ย ยอดแบบเนี้ยกินได้ แล้วก็ มีรากเหง้านะ รากเหง้าเนี่ยก็เอามา ใช้เป็นยาบำรุงนะ ส่วนมากแล้วโสมเนี่ย สรรพคุณก็คือการเป็นยาบำรุงนะ เป็นยาบำรุงร่างกายนะ บำรุงโลหิต นะ บำรุงร่างกายนะคะ บำรุงสมอง โสมนะคะ โสมไทยก็เป็นประโยชน์ได้เหมือนโสมเกาหลีนะคะ เราไม่ต้องซื้อโสมเกาหลี ไม่ต้องไปซื้อโสมเกาหลีหรอกค่ะ ซื้อโสมไทยนี่แหละ นะ หรือปลูกโสมไทยไว้กินก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้อโสมเกาหลีแพงๆนะคะเพื่อน ใช้โสมไทย ก็ปลูกกินได้ใช่ไหมคะ นะ ก็ วันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรเยอะแยะนะเพื่อนพาเพื่อนมา เลาะชมสวนนะคะเลาะชมสวน ชมกล้วยไม้ต้นไม้นะคะ ที่พี่สิริปลูกเอาไว้นะ นี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของ สวนข้างบ้านนะเพื่อนเนาะ เราก็ใช้พื้นที่ไว้ ปลูก ตรงไหนว่างก็ปลูกหมดนะเพื่อนๆมีสิ่งที่ปลูกอยู่ตลอดเวลา พื้นที่มีว่างก็ปลูกเลยนะ ปลูกเข้าไป ตรงไหนว่างก็ปลูกนี่ ดูขนาดกระถางมังคุดนะ ยายยังเอามะเขือต้นกล้ามะเขือมา ฝากกันไว้เลยเนี่ย มังคุด ฝากมะเขือไว้ด้วย ต้นหนึ่ง อันนี้ตัดไปแล้วค่ะต้นนางกวักนะ ต้นนางกวัก ตัดแล้วเดี๋ยวให้แตกใหม่ ตัดแล้วแตกใหม่ใส่ปุ๋ยดูแล มันก็แตกใหม่ มุมนี้จะเป็นต้นไม้เพื่อความร่มรื่นนะเพราะว่ามันเป็นที่ร่มเพื่อนๆเพื่อความร่มรื่นเป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้มงคล นี่ก็เป็นกวนอิมเหมือนกัน ตรงมุมนี้เคยมีใช้เป็นพื้นที่ปลูก ผักเป็ดญี่ปุ่นนะแต่ว่ารื้อผักเป็ดออกหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะใช้พื้นที่ตรงนี้ปลูก ต้น เป็นพื้นที่ปลูกต้นว่านมงคล ต้นว่านมงคลเพราะว่ามันร่มเพื่อนๆเนี่ยมันร่ม ให้เพื่อนๆดูพื้นที่เนาะมันร่ม มันร่มแล้วก็ มันปลูกอะไรมันก็ ไม่งามนะไม่งามเพราะมันไม่มีแสงไม่มีอากาศ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้กล้วยไม้ สวยงามได้นะคะเนี่ย ทำให้พื้นที่เป็นพื้นที่ของกล้วยไม้ที่สวยงาม เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะ แตกหน่อนะแตกหน่อออกราก เยอะมากนะคะแตกหน่อออกรากเยอะมากยังไม่ออกดอก ยังไม่ออกดอกค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนมาเลาะชมสวนข้างบ้านนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนนะสวัสดีนะคะฝนมาละ ไปแล้วนะจ๊ะ